ปฐมวัยง่ายๆ สไตล์ครูแอ๊ม วันนี้เสนอตอน ทำสื่อเจ้าปลาหมึก เราไปดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อย่างแรกกาว ถ้วยใส่กาว ผ้าเช็ดมือ หลอด เทปกาว กรรไกร สี และภาพเจ้าปลาหมึกค่ะ ขั้นตอนการทำเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเราก็เตรียมภาพเจ้าปลาหมึกมา พร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจะเริ่มจากการระบายสีกันก่อน เด็กๆอาจจะใช้สีเทียน หรือสีไม้ หรือสีน้ำก็ได้นะคะ ตามแต่ที่เด็กชอบเลยค่ะ แต่วันนี้ครูแอ๊มจะใช้สีไม้นะคะ เราจะระบายสีลงไปในช่องหนวดปลาหมึกนะคะ เริ่มจากช่องแรกไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงช่องสุดท้าย เรามาดูกันสิว่าหนวดของเจ้าปลาหมึกมีกี่เส้น ลองนับพร้อมๆกันสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ เจ้าปลาหมึกมีหนวดสิบเส้นนะคะ ต่อไปเราก็จะระบายสีปากของเจ้าปลาหมึกกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะระบายสีแก้มของเจ้าปลาหมึกกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตัดหนวดของเจ้าปลาหมึก โดยใช้กรรไกรตัดทีละเส้นแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเด็กๆที่ใช้กรรไกรต้องมีผู้ใหญ่คอยแนะนำด้วยนะคะ โดยกรรไกรที่ใช้ต้องเป็นกรรไกรหัวมนเพื่อความปลอดภัยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาม้วนหนวดของเจ้าปลาหมึกกันค่ะ โดยวางเจ้าปลาหมึกลงที่พื้นแล้วค่อยๆม้วนเป็นระยะประมาณหนึ่งเซนค่ะ ม้วนไปเรื่อยๆจนถึงหนวดสุดท้ายเลยนะคะ โอเค อันสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะมาม้วนตัวของเจ้าปลาหมึกกันค่ะ ม้วนเข้าไปแบบนี้เลย พอเราวัดระยะได้แล้วเราก็ใช้กาวทานะคะ ตอนนี้ครูแอ๊มจะใช้กาวน้ำใสเนาะ ใครมีกาวลาเท็กซ์ก็ใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ม้วนมาจับมาติดกันแบบนี้เลยนะคะ ว้าว ใกล้เสร็จแล้วเจ้าปลาหมึกของเรา หลังจากนั้นเราก็จะใช้เทปกาว ในการติดหลอดลงไปที่ตัวของเจ้าปลาหมึกนะคะ ใช้กรรไกรตัดเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ติดลงไปที่หลอด หลอดที่ใช้แนะนำเป็นหลอดที่มี ข้องอแบบนี้นะคะ เพื่อจะให้มันยึดติดได้นานนะคะ ถ้าเราใช้แบบไม่มีข้องอมันจะหลุดออกง่ายนะคะ ติดลงไปเลย เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงคะ ง่ายไหมคะเด็กๆ เจ้าปลาหมึกน้อยของเราน่ารักมากเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูแอ๊มด้วยนะคะ วันนี้ครูแอ๊มต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ